สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้จะมาเล่นเกมนี้กันค่ะ Roblox เราจะมาเล่นแบบ หนีการตัวรอดจากผีอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ
Nicki Minaj is the queen of rap.
ก็
Nicki Minaj is the queen.
ด่วนเลย ฉันอยากได้อันนี้อันนี้คืออะไรนะ ไม่อยากได้เลยจริงๆ เอ็ดเนลฉันจะกลายเป็นเด็กไม่มีผม ฉันจะสปาผมใหม่ สวยฟิ้งชวิ่งกว่าเดิม โอ้นี่สวยมากใครวางระเบิด ข้าพเจ้าทำไมใครวางระเบิด ใครวางระเบิด ไปไป ไป เนี่ย อะไรนี่ ห้ามเอาหรือนี่ ไม่เอาแล้วก็ได้นี่ เนี่ยนะเนี่ยนะ คลิกเฉยๆดิ เออ แล้วมันสีฟ้าแสดงว่ามันระเบิดแน่เลย ว่าละ น่ากลัวจัง น่ากลัวจังน่ากลัวจัง ให้อุปกรณ์ให้อะไรไหม อยากได้อะ เอาดีกว่า จะแต่พอใจในความแต่งตัวแล้ว ก็ มีคอยวิ่งเร็วไหม คอยกระโดดสูงอยู่ไหม คอยวิ่งเร็วจะไปไหน คอยวิ่งเร็วคอยวิ่งเร็ว คอยโอ้ยอ่ะแผ่นไหนแผ่นจังเลย คอยกระโดด ยังอยู่ไหนมันแล้วเนี่ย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  เจ็บแผลก็ได้ แล้วก็ ปืน จิ้มมั่วเลยกัน ไม่ได้อุปกรณ์อะไรอย่าทำให้เสียใจเยอะ ไม่เข้าใจ โอ้ว้าวฉันสามารถอยู่ใต้โลกดินใต้ดินนะ เราจะพอใจในสิ่งที่ตนมีนะ ลงไปกันเลยปุ๊บ ลา ยังไม่ทันเริ่มเลยตายอีกแล้วเลย อ๋อเก็ตละ วันนี้จะมาแอมเพื่อนกันนะคะ น้ำมันไหม ฮะ ฮะ แป๊บนะครับ โอ้ my god นี่มันอะไรกันนี้ ไม่กูตาย กลัวมันเหลี่ยม โลกมันคงสร้างคนเนี่ยโอ้ เหลี่ยมจริงๆครับ <laughs> โลกมันกลมแต่สังคมทำให้มันเหลี่ยม ผมอึ้งมากๆเลย ผมไม่ ทำไมเขาต้องทำให้มันดูสูงส่งกว่าซะด้วย อย่าลงไปนะคะทุกคนเกมนี้มันสังคมเหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวจะลองลงไปกันดูนะคะ นี่ เราอยู่ที่เดิมมาเกือบ10 ปีแล้ว กระโดดไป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  งั้นฉันว่าลงแผงสีดำแล้วจะดีกว่านะ ง่ายกว่าด้วย เนี่ยตรงนั้นมันจะมีแผ่นสีดำอยู่ตรงนึงอะ งั้นเห็นอะไรมัน ที่ปะ ไม่ต้องมานะโกลเด้นบิน เนี่ย ลงตรงนี้น่าจะดีกว่า ฮึบ ได้ โอ้ยเย็นใจไปแล้ว กดดันสุดๆแล้วเนี่ย ไอ้ทำได้ คือเชื่อสิทุกคนขึ้นไปมันก็จะเหลี่ยมเราอยู่ดี เชื่อดิ แต่ก็อยากขึ้นนะ ยิ่งทำยิ่งยุจ้ะ เมื่อกี้ใครเข้าร่วมประสบการณ์ก็ไม่ต้องแคร์นะคะ ทำไมมันหัวแดงจังเลยทำไมมันหัวแดงจังเลย โอ้ my god ผ่านไป6 นาทีแล้วในชีวิตจริงผ่านไปแล้วเกือบ10 นาที ไม่ได้เร่ง speed แค่ เอเซอร์วะล่ะ โดนน่าจะตุ้ยวะน่ะ ไม่เอา checkpoint ดีกว่า ตอนนี้เดี๋ยวอีกเราอาจจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ไม่นานนะคะ ดูก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะไปปั่นจักรยานต่ออีกสัก2 รอบแล้วจะเข้าบ้านแหละ แล้วก็จะมีการสไลด์ตอนเย็นอีกสัก 2-3 คลิปหรือคลิป2 คลิปเนี่ยแหละครับ เดินตรงไป ไม่ใช่เป็นตัวอะไรไล่ตามหลังมา อยากรู้ว่าโดนแล้วจะเป็นอะไรบ้างไม่เป็นไรโอเคใจวิวอยู่เลยเมื่อกี้ถ้าโดนแล้วตาย <laughs> หรอ เฮ้ยโดนประตูรกมากเลย ขี้เกียจเดินละ ป่ะ เดินเอง กล้าทำก็ต้องกล้ารับจ้า ถ้ากดตรงอากาศมันได้ยังเศร้าเลยนะ นานเยือกเยือกเย็น เย็นเยือก กรุณได้ปะ ไม่ได้ โอ้อันว่าความสูงแม้ไม้ปอง ใจ จะทำยังไงจะคว้ามาโอ้อันว่าความสูงแม้ไม้ปองต้องใจ จะทำยังไงจะคว้ามา มันก็เลยต้องปีนปีนให้สูงขึ้นไป ไม่ว่าสูงเท่าไร ขึ้นมาสูงมากๆเลยค่ะตอนนี้ เขาไม่คงเขาจะ เขาน่าจะไม่เชื่อแน่ๆว่ามีคนขึ้นถึงเป็นคนแรกของประเทศไทย เชื่อไม่เชื่อของเขาจะไม่จะพูดอะไรลงไป เขียนละ ปึ๊บ ไปดูไป สภาพนี่คือภูเขา นี่คือภูเขา นี่คือคนที่กำลังไต่ขึ้นภูเขา มีใครเคยไปเขาคิชฌกูฏนะคะเขารู้สึกเข้าใจเป็นอย่างดี ไปโลกเลยไปยอดไหม ใครมันเอา เดินเองดีกว่า นี่ มันมีเลเซอร์ขึ้นมาเลยแฮะ เอาดีๆอย่าให้ใจฉันวิวเลยสิ เฮ้ยขึ้นมาสูงมากเลยอะ ถ้าขึ้นถึงสุดแล้วเราจะกระโดดลงมาให้ทุกคนดูก่อนว่าสัญญา ตอนนี้ 57% ที่ Off Watch อะไรเนี่ย Golden Peach Pushy อะไรเนี่ย จะมาในการปรับปรุงใหม่ เออ ช่างเถอะ เกมไม่สำคัญเพราะฉันขึ้นมาบนเกม โอ้ แล้วดูได้ โอ้ my god แกจริงมาเล่น ง่าย ได้อยู่แล้วเนี่ย หายเปล่า หายให้ซะด้วยขอบคุณมาก มันก็เลยลงเป็นปีนให้สูงขึ้นไปทำไมว่าสูงเท่าไหร่ลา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  ให้เราลงคลิป ตอนนี้ก็บอกไม่ใช่เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะครับป่วยค่ะไม่ได้ไปโรงเรียนแค่เบียวแค่นั้นเลยค่ะ หมุนตามระยะองศาไป โอ้ลายตาลายตาลายตา อยู่ก่อนได้ปะเนี่ย ใจวิวเลย อยู่สัก2 นาทีก่อนเลยว่านี่คือหายอยู่แค่2 วิอะไปเลย เห็นใจคนที่ดูตาแฉะแต่เธอมันยาวมากพระเจ้าจอร์จ ออกเก็บฉันดิสไลค์แกแน่ <laughs> เกือบหลับแต่กลับมาได้ โอ้สูงมากเลยนะเนี่ยขึ้นมาเนี่ย1 เกลียว2 เกลียว3 เกลียว4 เกลียว5 เกลียว6 เกลียว10 เกลียว8 เกลียว9 เกลียว ต่อไปเว็บ มันสูงมากเลยนะ ขึ้นไปแล้วมันด่าแบบแกขึ้นมาเสียเวลาเปล่าๆข้างล่างมีอะไรอีกเยอะแยะแกขึ้นมาทำไม ดิสเกมแน่ dislike เกมแน่ แต่ถ้ามันมีอุปกรณ์อะไรดีๆก็เออดีหน่อย แต่ถ้าไม่ได้ปรับปรุงโอเคเข้าใจ อุ้ยจะหล่นอยู่ได้เลย มันรู้สึกใจหวิวมากแล้วนะคะตอนนี้ ตอนไหนที่อาจจะตกก็คือดูตาข้างบนนะคะ ถึง13นาทีแล้วนานมากเลยนะเนี่ย6ถึง13ไม่เท่าไหร่7ก็7นาทีผ่านมาไม่ถึงเลยอ่ะ โอ้สูงมากสูงมากสูงมาก เจ้าช่วยมามันสูงจัง มันมีกี่ชั้นแล้วเนี่ย เกาหลังก็เกาไม่ได้คันหลังก็เกาไม่ได้ เดี๋ยวมันตก กลัวตรงนี้แหละ ดูจากข้างล่างนะคะเราขึ้นมาเยอะมากเลย แต่ตอนนี้คือเราดูไม่ได้ค่ะวิ่งก่อน อยู่ดีๆอยู่ดีๆเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่มี save ปะเนี่ย พอดีๆเลยนะ แค่นี้ก็ขาเครียดมากเลย